สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะที่มาตามน้องนุ่นค่ะฝันสองเทือนี่เพิ่นว่าค่ะฝันมื้อไรน้องนุ่น
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะสาวนิ้งมาตามมื้อนี้เป็นวันเสาร์ค่ะท่านผู้ชมฝันจังไดน้องนุ่น
ฝันในความฝันนั่งอยู่กับหมู่สามคนก็นั่งจับกลุ่มคุยกันล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งบัดทีนี้พอนั่งไปนั่งมาสักพักหนึ่งแนมเบิ่งขาหมู่อยู่ซื่อซื่ออะเห็นเลือดมันไหลลงนะคะ เห็นไหลลงอาบขาเลยแต่ว่าเห็นเป็นเห็นตัวเลขอยู่ขาพร้อม
อืม อืม
ไหลเป็นสายเป็นสายลงเลือดน่ะมันไหลไหลแล้วบัดนี้คือจั่งมันเป็นตัวเลขนำอะนะค่ะ
ค่ะ
ไหลลงบัดนี้เป็นกองเป็นสายหนูก็เลยท้วงว่าเอ้าเป็นมินบ่หนูว่าจั่งซี้ในความฝันน่ะหมู่ก็เลยบอกว่าบ่ได้เป็นมินหมู่ว่า
ค่ะ อืม
บัดนี้หมู่ผู้ชายอีกผู้หนึ่งก็ว่าบ่ได้เป็นเลือดมันคือไหลหมู่ก็ว่าจั่งซี้บัดนี้บ่ได้เป็นอีหลีบัดนี้มันก็ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วหนูก็เลยบอกว่าไปหาหมอไปหนูว่าจั่งซี้
ค่ะ
หมู่ก็เลยว่าฟ้าวไปหาหมอหมู่ผู้ชายอีกผู้หนึ่งน่ะเพราะว่าเลือดมันออกหลายลุกขึ้นน่ะเลือดมันเลือดมันเป็นตอนตอนเป็นตอนตอนคือจั่งเลือดมันมันกำลังสิแข็งนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บัดทีนี้เลือดก็ไหลลงขามันก็ย่างไปหาหมอย่างไปหาหมอหลังจากนั้นหนูก็รู้เมื่อเพราะว่าเห็นแบบว่าเลือดน่ะมันเป็นตัวเลขอยู่ขาเนาะหนูก็เลย
อืม ค่ะ
บ่ได้เว้าอิหยังกับหมู่นะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็บอกให้ไปหาหมอนางก็ไปหาหมอในความฝันน่ะ
ค่ะเลขที่เห็นตัวใด
เลขน่ะหนูเห็นเป็นห้าเก้า
เป็นห้าเก้า
แม่นนี่ไหลลงขาแบบว่ามันก็สิไหลเป็นสายจ้ะ
อืมโทษโทษเนาะค่ะโทษนะคะไหลหม้องใดคะ
มันก็สิไหลลงไหลจากไอ้ข้างล่างนะไหลลงมาไหลนำขาลงมาบัดนี้ก็สิเห็นเป็นตัวเลขนะคะ
ค่ะ อืม ตัวเลขนี่เห็นอยู่หม้องใดคะ
ตัวเลขนี่สิเห็นอยู่กลาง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 ไอ้ต้นขา
อ๋อข้างๆกลางๆบีแข้งเนาะเขาเอิ้นบีแข้งค่ะ
บัด บีแข้งแม่นค่ะบัดทีนี้เห็นแล้วมันเหมือนแบบว่ามันไหลลงเป็นสายเป็นสายนะ
ค่ะ
บัดนี้หนูก็เลยแบบโอ้บ่ได้เป็นมินมันคือมีเลือดออกในประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
บัดทีนี้หลังจากนั้นก็รู้เมื่อ
อืม
บอกให้หมู่ไปหาหมอแล้วก็รู้เมื่อขึ้นจั่งซี้นะคะ
ฝันสั้นๆเลย
แม่นค่ะฝันสั้นสั้น
หมู่นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
หมู่นั้นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเนาะ
ที่ที่เลือดออกน่ะเป็นผู้หญิงบัดนี้ที่บอกว่าไปหาหมออีกผู้หนึ่งน่ะเป็นผู้ชาย
ค่ะ อ๋อเพิ่นเป็นผู้ชายอืมค่ะมีหมู่ผู้หญิงนี่จักคนนั่งนำกัน
แม่น หมู่ผู้หญิงนี่มีหนูกับไอ้คนที่เลือดออกเลือดออกขาแล้วก็เป็นหมู่ผู้ชายหมู่ผู้ชายนั้นแต่ว่าเขาหั้นเป็นสาวสอง
ค่ะ อืม อืมเป็นสาวสองเนาะค่ะแสดงว่านั่งนำกันสามคน
แม่น ก็นั่งนำกัน ค่ะ
อืม บ้านนี้อายุของหมู่นี่จักปี
อายุนี่ยี่สิบสองย่างยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสองอย่างยี่สิบสามซ้ำกันกับน้องนุ่นอืม
แม่น แม่นค่ะเกิด อ่า สี่สี่คือกัน
เกิดสองห้าสี่สี่เนาะ
แม่น ค่ะ
ค่ะ ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้องนุ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นฝันสองเทื่อแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เทื่อนี้ฝันเห็นหมู่นี่เลือดไหลออก แล้วก็เห็นเลขอยู่ในขาหมู่เลือดไหลออกมาแล้วมาเป็นเลขอยู่ในขาก่อน แล้วก็หมู่ก็ไปหาหมอแม่นบ่คะ
ค่ะก็บอกให้ไปหาหมอเพิ่นก็เลยลุกไปหาหมอจั่งซี้
อืม ค่ะ แต่ว่าเห็นเลขนี่เห็นเลขสองตัวเนาะ
เห็นเลขสองตัวแต่ว่าห้าเก้านี่ก็กลับแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกัน
อืม ให้กลับ ให้กลับนำเนาะ
แม่นค่ะห้าเก้าห้าหก
กลับนำเพราะว่า เพิ่นเห็นห้าเก้าเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าห้ากับเก้าเป็นตัวเดียวกันให้กลับเป็นห้าหกนำ
ค่ะ
กันไว้ค่ะ เป็นตัวกันเนาะค่ะ แล้วก็อายุของหมู่เนาะ อายุของหมู่นี่ยี่สิบสองปีอย่างยี่สิบสามปี
แม่นค่ะ
เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง เดี๋ยวแอดสิสรุปให้กับท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าน้องนนท์นี่ฝันอยู่สองเทื่อตัวเลขมีตัวใดแน่ฝันแนวใดแน่เนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องนุ่นฝันอีก แอดก็สิมาตามอีกเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ฝันคลิปนี้ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายในงวดนี้ค่ะ ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะ ค่ะ ขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันล่าสุดเลย ฝันเห็นว่าเจ้าของนี่นั่งคุยกันกับหมู่ทั้งเบิดสามคนเพิ่นว่าค่ะ ในสามคนนี่มีผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสองเพิ่นว่าค่ะ คุยกันเล่นคุยกันหัวไปเพิ่นว่า แนมไปหาหมู่ผู้หญิงผู้หนึ่งจังไดจังเลือดไหลออกมาเพิ่นว่าค่ะ ไหลออกมาย่อยมานำขาเพิ่นว่าค่ะ เป็นกองเป็นกอง เป็นตอนเป็นตอนเพิ่นว่าค่ะ เลือดน่ะไหลกองพื้นเป็นตอนเพิ่นว่า แต่จุดเด่นก็คือว่า แนมเบิ่งบีแข้งหมู่นี่ เลือดน่ะ เป็นตัวเลขเพิ่นว่าค่ะ เห็นเป็นตัวเลขชัดเจนแดงจึงเคืองเลยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันก็เลยบอกหมู่ว่าเลือดเป็นหยังคือไหลว่าซั่นถามหมู่เนาะค่ะ ว่าเลือดเป็นหยังคือไหลหมู่ว่าบ่ฮู้ว่าซั่นเลยว่าเป็นเม่นบ่เพิ่นว่าเป็นประจำเดือนบ่บ่หมู่ก็ว่าเนาะค่ะ ไปไปหาหมอเพิ่นว่าฟ้าวไปหาหมอว่าซั่นบอกหมู่เนาะค่ะหมู่ก็ย่างไปเพิ่นว่าหลังจากหมู่ย่างไปแล้ว หูเมื่อเลยเพิ่นว่าฝันสั่นๆเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นหมู่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ตัวเลขตัวนั้นก็คือเลขเลือดไหลเป็นเลขเนาะค่ะ อยู่ในขาของหมู่เนาะค่ะห้าเก้าเพิ่นว่าค่ะ เห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าแดงจึงคืงเลยเพิ่นว่าค่ะ ส่วนห้าหกนี่เป็นตัวกันเพิ่นว่า เพราะว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วเพิ่นว่าค่ะ อาจสิกลับหัวเป็นห้าหกก็ได้เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ยี่สิบสองอย่างยี่สิบสามนี่เป็นอายุของหมู่เพิ่นเนาะค่ะหมู่เพิ่นที่เลือดไหลออกจากขาจากเลือดบ่แม่นไหลออกจากขาค่ะท่านผู้ชมไหลออกจากอวัยวะเพศเนาะค่ะแต่ว่าไหลออกมา มานำขาเพิ่นว่าย่อยมานำขาเนาะค่ะ อายุของหมู่เพิ่นก็คือยี่สิบสองปีอย่างยี่สิบสามปีเนาะค่ะเป็นอายุของเพื่อนเนาะค่ะ เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะได้รับชมรับฟังในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็อย่าลืมกลับนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะน้องนุ่นนี่ฝันทั้งเบิดอยู่สองคลิปค่ะสองความฝันเนาะค่ะ มาเบิ่งคลิปแรกเนาะค่ะความฝันแรกว่าเพิ่นฝันว่าจังไดเนาะค่ะ อันนี้เป็นความฝันแรกของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นผีปอบเนาะค่ะฝันว่าผีปอบไล่เนาะค่ะ ฝันเห็นผีปอบอุ้มเด็กน้อยมาเพิ่นว่าค่ะในความฝันเพิ่นเนาะ คลิปแรกเพิ่นอุ้มเด็กน้อยมาได้เด็กน้อยมาแต่ทางใดบ่ฮู้น้องนุ่นกับหมู่นี่ก็เลยแล่นไล่เพิ่นว่าค่ะแล่นไล่เอาเด็กน้อยว่าซั่น สู้กันกับผีปอบเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเห็นเลขอยู่หน้าผากผีปอบเพิ่นว่าโตดำปื้อๆเลยเพิ่นว่าเพราะว่าผีปอบตัวนั้นน่ะ ได้สักเต็มโตเลยเพิ่นว่าค่ะสักลายเต็มโตเนาะค่ะแม้กระทั่งหน้าตาหน้าผากนี่ก็สักเพิ่นว่าแต่โตที่เพิ่นสักนี่โตโตห้อยสักนี่เป็นโตเลขเพิ่นว่าอยู่หน้าผากเห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะเลขตัวนั้นก็คือแปดห้าสามเนาะค่ะแปดห้าสามเห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะในหน้าผากผีปอบเนาะค่ะเพิ่นให้เลขมาสามตัวก็คือแปดห้าสามวงกลมให้เนาะค่ะตัวนี้คือเพิ่นเน้นเพิ่นว่าค่ะแล้วก็แปดหนึ่งนี่เป็นเลขที่จะฝันเก้าหนึ่งเป็นเลขที่จะฝันแล้วก็สิบหกนี่เป็นเลขตั้งเวลาเนาะค่ะเพื่อว่าเพิ่นฝันอยู่ สองช่วงในคลิปแรกเนาะค่ะฝันอยู่สองช่วงเพิ่นว่าค่ะสองช่วงเวลาเนาะค่ะ ก่อนสิแจ้งนี่เพิ่นฝันเห็นเลขสิบหกเพิ่นว่าค่ะ ตั้งเวลาไว้ที่สิบหกนาฬิกาเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็ให้ตัวเลขมา ในคลิปแรกก็สิมีแปดห้าสามเนาะค่ะแล้วก็แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกค่ะ ที่วงกลมให้นี่หมายถึงเน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวที่เพิ่นมักเนาะค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะได้รับชมรับฟังบ่ว่าสิเป็นความฝันแรกหรือว่าความฝันสองเนาะค่ะคลิปแรกคลิปสองค่ะ ก็ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเนาะค่ะไว้เบิ่งค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ